นี่ตะวันออกอยู่นี่ อันนี้คือตึกอาคารตรงมุมนี้ อาคารก็คือโชคลาภ
อืม
ร่ำรวยของคนดวงนี้แหละ ก็ให้เขามาเป็นหุ้นน่ะมันจะได้ดึงดวงเขามาช่วย
ค่ะ
มี3 คนใช่ไหม แต่แค่ 2 คนแค่2
จริง
คนก็ช่วยได้แล้ว
จริง เป๊ะเลยไหม
แต่ถ้าเราอยู่เฉียงๆอ่ะอย่างอาคารที่เราเห็นว่าเขาล้างๆกันอ่ะส่วนใหญ่อยู่บนเนินที่กำลังขึ้น
หรือไม่ลง
ไม่นั้นก็ลง
นั่นดิ
ก็เลยบอกว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือไปสร้าง ไอ้คราฟอะไรของเรา
อ๋อ ใช่ใช่หนู
ให้ work
อันนั้นหนูก็รู้สึก
ถ้าเราสร้างบัลลังก์ปั๊บน่ะเราจะทำทุกอย่างเจริญกว่าเดิมอีกเป็น10 เท่าเลยนะ
หนูรู้สึกว่า หนูว่ามีหลายธุรกิจก็จริงแต่หนูยังไม่มีธุรกิจที่เป็นจุดยืนแบบ อันนั้นซึ่งหนูค่อนข้างหวังกับอันนั้นที่จะเป็นในนี้เยอะเหมือนกัน
คือถ้าถามว่าชัยภูมิที่นี่ดีไหมก็ไม่ได้ดีมากเหมือนเราแค่แวะมาอยู่อะ
ใช่
ไม่ได้กะว่าจะลงทุนระยะยาวหรืออะไรนะ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นที่เราไปดูเนี่ย ที่อาคารนั้นมาเนี่ยนี่มีให้กิน2ฝั่งเลย มีให้กินเยอะ
อืม
ไอ้ที่แรกตรงข้ามบ้านนั่นแหละ
แต่ถ้าอันนี้ก็ถือว่ายังพอทำงานได้
พอทำงานได้เพราะว่ามีคนช่วยไง
แล้วกรณีไหนถึงทำไม่ได้เลยอะ ถ้าเป็นอันไหนอะถ้าตกหรือว่ามันก็ยังทำได้อยู่แต่ก็ต้องหาทางไป
มันต้องหาทางเลี่ยง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นมุมที่ไม่ได้เลยก็ต้องเป็นมุมที่แบบอันเนี้ย
อืมเหมือนหุ้นส่วนเราอาจจะทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะ บอกแว้งอุบัติเหตุเนี่ย ต้องถมให้มันสูงเท่ากับอันนี้นะหรือว่าไม่นั้นก็ทำตัวตึก ยกสูงหน่อย เฉพาะตัวอาคารก็ได้
หมายถึงว่า
ตัวอาคารร้านค้าถ้าสมมติจะทำ ต่ำกว่า